อ่าครับเรามาชมตะกร้อ สามสามครับ ข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ ทีมนี้เป็นทีมอ๊อดมิวสิกนะครับ ศูนย์หนึ่งนี่พี่เข้มนะครับศูนย์สองนี่พี่ออสนะครับสปอนเซอร์นะฮะแล้วก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดน้องเจมส์นะครับ
พร้อมแล้วลงสนามได้เลยนะ
ฝั่งนู้นนี่
วิถี
ไม่แน่ใจชื่อทีมอะไรนะครับ
ตีนะครับเพื่อแยก
น่าจะเป็นทีมวัดโสมนะครับ
ทีมสุดท้าย
เป็น น้องอ้วนนะครับฝั่งนู้นครับ เราเป็นน้องบอลนะครับ แล้วก็น้องต้านะครับ โยกอย่างนี้เจ้าบอลโอ้โหเต็มเต็มครับ
ต่อไปก็เป็น เป็น
สกอร์สองต่อหนึ่งครับ
เตโยต่อไปก็เป็นนาเขตเอเจอกับรถไฟ
โยกอย่างนี้โอ้โหสวยงามระเบิดลงครับโอ้โห ลูกชงหวานเจี๊ยบ
ก็คือ
<laughs> ลูกชงพี่
ก็คือ
พี่เข้มนะครับหวานเจี๊ยบครับ สองต่อสองครับ หยอดลูกนี้ครับเอายังโอ้โหเดี๋ยว อ่าไม่น่ารอดนะครับลูกนี้ครับ พี่เข้มเสิร์ฟเสิร์ฟดีเกินลูกนี้ สามต่อสองครับ เจ้าบอลโอ้โหครึ่งรอบก่อนนะครับเจ้าบอลบอกยังไม่เต็มรอบนะครับ สามต่อสามครับ นี่เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ โอ้โหน้องเจมส์ลอยตัวเตะ ได้สวยงามนะลูกนี้ โอเคโอเค ไปเร็วเลย สี่ต่อสามครับ โอ้โหหลบตะกร้อเกือบไม่ทันนะตรงนี้ ลูกนี้ออกครับ ห้าต่อสี่ครับเนี่ยครับ
เกมลีก
ทีมเทพทน อยู่กับพี่ต้นเดี๋ยวนี้ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับน้องเจมส์เทพทนนะครับ ตอนนี้เล่นให้สโมสรตำรวจนะฮะ สกอร์หกต่อสี่
บ่ไป เวียดนามเลยมึงเอ้ย เฮ้ยมาลีไปมาลี
สกอร์ห้าต่อหกครับ อ่าลูกนี้ล้นครับ เจ็ดต่อห้าครับ ลูกนี้ไม่ข้ามครับ สกอร์หกต่อเจ็ดครับ โหยังได้ครับลูกนี้ล้นครับ โอ้โหเจ้าบอลเตะสวยครับ โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับ สกอร์แปดต่อเจ็ดครับ ลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ ฝังไปเลยครับเจ้าเจมส์เตะลูกนี้ แปดต่อแปดนะครับ น้องอ้วนวัดโสมยกอย่างนี้เจ้าบอลเอาติดเกี่ยวครับ โอ้โหสั้นไปนิดนึงครับยังเตะทันครับลูกนี้โอ้โหพี่ออสนี่สุดยอดนะครับลูกนี้ ถือว่าจ่ายช็อตให้น้องเจมส์นะ <laughs> ลูกนี้ตั้งใจไหมเนี่ยพี่ออส ตั้งใจจ่ายช็อตไหมเนี่ย <laughs> ตามไปนิดนึง <laughs> เก้าต่อแปดนะฮะ เอาแล้วครับติดเกี่ยวลูกนี้ <coughs> โอ้โหอย่างนี้ก็เกี่ยวอีกไหมเกี่ยวอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ มาครับ โอ้โหฟาวครับลูกนี้เรียบร้อยครับเหนียวเกิน เจ็ดต่อแปดครับ โอ้โหจะบอลลากลิ้นเองครับลูกนี้เปิดไม่ออกครับ โอ้โหยืนเตะเบาๆนะครับลูกนี้ เก้าต่อสิบครับ เซมจับหนึ่งสองน้องเจมโอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใครครับ ลูกยกหวานเจี๊ยบ พี่เข้มนะครับ เข้มลมเก้านะฮะ ทีมงานอ๊อดมิวสิกนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ โอ้โหลูกนี้เตะไม่ข้ามครับเจ้าบอล สิบสองต่อเก้าครับ โอ้โหลูกนี้พี่คิมเสิร์ฟดีครับ แต่ยังไม่ผ่านนะครับ โอ้โห เจ้าบอลเตะหนักครับลูกนี้ สิบต่อสิบสองครับ ทีมวัดโสมเสิร์ฟลูกนี้ครับออดจับหนึ่งพี่เข้มยกสวยอย่างนี้ก็โอ้โหเตะออกไปเลยครับลูกนี้ <laughs> สวยเกินครับ
ราชวิถีกับโสมนัสเอนะครับเจอกันได้เลยนะครับประชาชนทั่วไปเราจะหาทีมชนะไปเจอ
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ ไหลยังนี่โอ้โหระเบิดลงเลยครับตรงนี้
อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณ ก็ขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณในน้ำใจ
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ
ที่ท่านยังเสียสละโอ้โหรู้สึกว่าจะเหนื่อยหลายเที่ยวมากเลยช้างป่า
เสิร์ฟดีครับตรงนี้ เจ้า
นะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณไว้โอกาสนี้ด้วยแล้วกัน
บอล โอ้โห เตะแรงมากครับ
โสมนัสเอ
สิบสองต่อสิบสามครับ ส่วนเจมไปไหนลูกนี้ อ่าครับพี่เข้มยกสวยๆครับ เบาๆครับ เอาแค่ลงครับเจมบอก มาครับ ลูกเดียวเกมนะสิบสี่ต่อสิบ
สำหรับลูกประชาชนทั่วไปนะครับตอนนี้ที่กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับสองสนามก็มีเพชร
สองนะฮะ บอลเปิดหัวครับ
ห้าสิบสี่เจอกับสะพานพุทธ
เจ้า บอลเตะโอ้โหติดเกี่ยวโอ้โหสุดยอดเลยครับ พี่ออสนะครับ เกี่ยวได้ด้วยครับลูกเตะนะครับไม่ธรรมดาจริงๆ
นะครับนักกีฬาพร้อมถ้าพร้อมแล้วก็ลงสนามได้เลยนะครับโสมนัสบีกับบี
อ่าครับนี่เป็นเซตที่สองนะฮะ สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับเซตแรกอ๊อดมิวสิกชนะไปนะครับ
มาเจอกันเองนะครับ พี่เสเป็นยังไงบ้างครับนักกีฬา
เจ้าเจมโอ้โหฝังเลยครับ
อ๋อยังแข่งอยู่
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
พี่
ไม่ข้ามครับ
ยายา
แต่ถ้าเมื่อก่อนนี่กินเรียบเลย
ตอนนี้อ๋อดีครับ
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ เพราะมันเป็นเหลี่ยมไม่มีบล็อกไงพี่มันก็เล่นได้ได้หมดฮะ
เสียใจครับก็วันนี้ไม่มีผู้
รู้จักทุกคน
รางวัลสักทีนะครับเอาโอเคขอบคุณขอบคุณที่มาถาม
มาครับโอ้โหสั้นไปหน่อยครับติดเกียร์โอ้โหนิดเดียวครับ
นะครับสำหรับรางวัลโอเค
ใช่ครับ
ก็เอาไปเปิดที่
โอ้โหไปเข้มยกสวยเกิน
ชมรมตะกร้อเลยแล้วมาเจอกันเองต้องสละต้องสละอีกทีมหนึ่งอ่ะ
สามต่อสองครับ
ครับสละทีม ทีม C หรือทีม A เนี่ย
โอ้โหหนักมากครับเจ้าบอลลูกนี้
ให้พี่เสกับ เอาแล้วเอาแล้ว
สามต่อสามครับ
พูดอย่างนี้โอ้โหสมาชิกชมรมนี้โอ้โหวางตัวลำบากเอาตอนนี้
ออกครับลูกนี้ สี่ต่อสามครับ
เวรนี้ก็ยังมีปัญยังยังยังกำลังเคลียร์กันอยู่นะครับตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้วตอนนี้อาศัยฝีมืออย่างเดียวนะครับ
ทีมไหลมาอย่างนี้ โอ้โห สวยงามครับ เตะสูงดีนะครับน้องเจม
ฝีมืออย่างเดียวเอามืดลงของเราก็ยังมีไฟส่องสว่างให้เล่นกันต่อถึงสามทุ่มนะครับ
สี่ต่อสี่ครับตอน โอ้โหลูกนี้เข้าหัวครับ โอ้โหเกือบติดเกี่ยวน้องเจมครับ
ฉีกมาแบบไร
น้องฟิล์มนะครับ
โอ้โห จะให้คนแก่วิ่งหรือไง
ห้าต่อสี่นะฮะ
ตอนนี้กำลังคู่ขี้สูสีอยู่นะครับระหว่างวัดโสมนัสเอกับราชวิถีแย่งกันเข้ารอบนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณสำหรับทีมช้างป่ามากๆเลยนะครับที่โอ้โหเข้าใจ
ห้าต่อห้าครับตอนนี้ โอ้โหลูกนี้ล้นครับ
ลูกนี้อ่า
โอ้โหเจ้าบอลเตะหายครับ
ครับ กำลังแข่งขันกันอยู่
สกอร์หกต่อห้าครับ
น่าก็อีกไม่นานก็คงจะได้ข้อสรุปนะครับ สำหรับทีมอาวุโสตอนนี้ก็ยัง
น้องเจมโอ้โหน้องเจมเตะสวยงามครับตรงนี้
ใช้เวลารออีกก็เอาแล้ว
สกอร์หกต่อหกครับ
โอกาสยังมีให้สำหรับสองทีมนี้นะครับระหว่างราชวิถีกับ
โอ้โหทำดีครับลูกนี้
โสมนัส นะครับ มีเปลี่ยนแผนไหม
เจ็ดต่อหกครับ โอ้โหดีครับลูกนี้
เปิด ฝั่งนู้นโอ้โห
น้องอ้วนวัดสมเสิร์ฟดีนะ แปดต่อหกครับ ยอดเปิดอีกเข้มชงหวานหวานโอ้โหเต็มข้อครับลูกนี้
สำหรับนักกีฬารุ่นประชาชนทั่วไปนะครับทีมต่อไปนะครับเพชรเกษมห้าสิบสี่เจอกับสะพานพุทธนะครับ
ห้าต่อเจ็ดนะครับ ฟิล์มยกอย่างนี้เจ้า
นักกีฬาทั้งสองทีมก็
บอลตีหายครับ
กำลังจะแข่งนะครับก็มีบางเขนเอเจอกับการรถไฟ
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
เอาเจ้าของ
เปิดสวยอย่างนี้เจ้าเจมส์เคาะเบาๆครับ
เจ้าของพื้นที่ช่วยดูแลหน่อยช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าเราเป็นเจ้าช่วยดูแลหน่อยช่วยดูแลหน่อยเราเจ้าสนามนะครับเราเป็นเจ้าสนาม
แปดต่อ
เราเล่นกันทุกวันเราจะรู้ถึงปัญหา
เก้านะครับ
พวกนี้นะครับ
โอ้โหลูกนี้
เพราะนักเตะของ
ยกยึดไปหน่อยนะฮะ
ค่ายของเรามัน ตัวทำลายเน็ตทั้งนั้นนะครับตัวเตะทำลายเน็ตนะครับ
ได้ไหมหนึ่งแต้มนะครับสำหรับทีมอ๊อดมิวสิกนะครับ
ต้องใช้เน็ตแบบพิเศษครับมันถึงจะเอาอยู่ไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่
เก้าต่อเก้า
อ่าเกมเริ่มต่อ
น้องฟิล์มว่าไงลูกนี้ โอ้โหถือว่าห่างครับแต่ติดเกี่ยวเจ้าเจมส์ครับลูกนี้เคาะเบาๆโอ้โห น่าเสียดายนะครับ น้องอ้วนผสมเกือบเกี่ยวได้นะ สิบต่อเก้านะครับ เปิดมาเจ้าเจมส์จับหนึ่ง ยกเข้าหัวลูกนี้โอ้โหถือว่าตีดีครับ สิบต่อสิบครับ น้องเจมส์โอ้โหหักหน้าขวาครับลูกนี้ สิบ เอ็ดต่อสิบนะครับ โอ้โหครึ่งรอบเบาๆครับลูกนี้ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับตอนนี้ ถือว่าสูสีคู่ขี้นะครับ โอ้โหจะฟิล์มเสิร์ฟดีครับลูกนี้ ถือว่าเสิร์ฟกระแทกได้ดีนะฮะ สกอร์สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ หยอดลูกนี้ หยอดยกเองอย่างสวยครับลูกนี้โอ้โห สวยงามครับลูกนี้ สิบสองต่อสิบสองครับ วนจับหนึ่งยกสอง โอ้โหสวยงามครับ สิบสามต่อสิบสองนะครับ โอ้โหลูกนี้ติดนิดครับ นิดเดียวนะฮะ
อ่าตอนนี้กำลังเข้มข้นอยู่นะครับ
สิบสามต่อสิบสามครับตอนนี้
นั่นอยู่
ฟิล์มยกไหลอย่างนี้ก็หายสิครับโอ้โห
ก็ยังรักมาสักทีเลยจังเลยอ่ะพี่นะ
สิบสี่สิบสามครับ
อยากเจอสอนอทองรักมากเลยนะเนี่ย
เข้ม ยกอย่างนี้เข้าหัวโอ้โหยังเตะดีนะครับน้องเจม
เอาโอกาสยังเปิดล้ออยู่ระหว่างราชวิถีกับวัดสมนัสเอง
สิบสี่ต่อสิบสี่ครับตอนนี้ถือว่าสูสีนะครับ
นะครับตอนนี้ ประตูยังเปิด
อ่าครับเจ้าฟิล์มยกอย่างนี้ โอ้โหสวยงามครับ
ไม่ถึงทั้งสองทีมอ้าวเพชรเกษมห้าสิบสี่
สิบห้าต่อสิบสี่ครับตอนนี้
ลงสนามเจอกับสะพานพุทธได้เลยนะครับเพชรเกษมห้าสิบสี่
เข้มชงอย่างนี้ โอ้โห
ลงเจอกับสะพานพุทธได้เลยนะครับ
เกือบติดตากล้องนะฮะ
โอเคครับ
สกอร์สิบห้าต่อสิบห้านะฮะตอนนี้
หมายถึงว่าสะพานพุทธ เพชรเกษมห้าสิบสี่โอ้อ่านแข่งแล้วเหรอ
แต่งานนี้เขาเขาจะไม่ให้ผมเตะ
โอ้ทำไมใช้เวลาน้อยจังเลยพี่
เขาบอกว่าเขาเตะเดิมพันไหมนะ
เดี๋ยว
เขาเจ้าเลยบ่ให้เตะ
ถ้าเผื่อพี่จัดพี่อย่าลืมเชิญอุรพงษ์ไปด้วยนะ
มาครับตอนนี้สกอร์สิบหกต่อสิบห้านะครับลูกเดียวเกมนะฮะ
เออ เออเออ
เกมไม่เกมครับเจ้าฟิล์มให้คำตอบครับ
ไม่ ครับผมฝากทุกๆชมรมนะครับถ้าชมรมไหนจัดนะครับก็
สิบหกต่อสิบห้าครับ
ก็เชิญอุรุพงษ์ไปเปิดหูเปิดตาด้วยนะครับเพราะว่า
เจ้าฟิล์มไปไหนลูกนี้ ยอดเปิดซ้ายครับ
ส่วนมากอุรุพงษ์จะซ้อมอยู่เฉพาะในค่าย
ยกอย่างนี้ โอ้โหสวยงามครับ
บางเขนกับ
ลูกเดียวเกมนะครับสิบหกต่อสิบหกนะครับ
ลงได้เลย เอามาเอามาสุดทั่วไป
เสิร์ฟโดยพี่เข้มนะครับ
เขนกับรถไฟ
จะไปทางไหนครับ เสิร์ฟไม่กินนี่มีเกมครับลูกนี้หาวแล้วครับน่าจะเรียบร้อยนะครับโอ้โหเกมนะครับ เราชมกันเซตที่สามนะครับ เอาครับเรามาชมเซตที่สามกันนะครับ หลังจากชนะกันคนละ เซตนะครับ มาครับทีมวัดโสมนำหนึ่งแต้มนะฮะ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ยอดเปิดซ้ายครับพี่เข้มยกซ้ายครับ โอ้โหเตะดีครับตรงนี้ กล้องสั่นครับกลัวโดนนะฮะ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
นะครับเปลี่ยนตัวนะครับ
สกอร์สองต่อหนึ่งครับ
โอเคจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ ผลการแข่งขันตอนนี้เป็นยังไงบ้างทุกคน
หลบเกือบไม่ทัน เตะอย่างแรงครับเจ้าเจมส์ครับ
อ้าวหนึ่งหนึ่งมีการตัดสินเซตที่สามใครชนะได้ไปต่อใครแพ้ก็จอดแค่รอบนี้
โหดมากครับลูกนี้ สองต่อสองครับ
อ้าว
สามต่อสองครับ
อ้าวตะกร้อเข้าทุกกรณีนะครับถ้าตะกร้อเข้าต้องเริ่มใหม่นะครับทุกกรณี
ฝังเข้าไปเลยครับลูกนี้
อ้าว ว่ายังไงโอ้โห
สามต่อสามครับ
โอ้โห แล้วจะเกี่ยวขึ้นมาทำไมอะเกี่ยวแล้วไม่เล่นต่อพี่บอย
โอ้โหพี่ออดจะเกี่ยวให้ได้นะครับลูกนี้
โอ้โห ลูกนี้ ใครแพ้ก็ตกรอบ
สกอร์สี่ต่อสามครับ
ใครชนะก็ได้ไปต่อ เปิดดีเอ้า
เอาครับเจ้าฟิล์มเกี่ยวได้ครับลูกนี้
โอ้ย
ไหลไปโอ้โหยังเวอร์ได้นะครับ
ก็ยังแก้ไข สถานการณ์ได้ดี้
โอ น่าเสียดายครับลูกนี้ เจ้าฟิล์มไม่น่าชงล้นเลยนะครับ แต่ก็ตามน้ำได้นะครับ แต่บังเอิญว่าพี่ออสมิวสิกยืนรอพอดีนะครับแบกินเลยครับตรงนี้
ตอนนี้ก็คิดว่าเวลาของเราก็ ยังมีเวลาอีกเยอะนะเอ้ย
สกอร์ตอนนี้
อ้าวเปลี่ยนตัวแล้วมีผลไหมเปลี่ยนตัวแล้วมีผลไหม
สี่ต่อสี่นะครับ เตะที่สนามอุรุพงษ์นะครับ ถนนพระรามหกนะครับ ซอยตรงข้ามซอยสิบเก้านะครับ
วัดโสมนัสเสิร์ฟต่อโดยพี่บอยไกล
เป็นลานกีฬานะครับ
เสิร์ฟไป
มีสี่สนามนะครับ
โยงโย
ถ้าใครว่างๆเข้ามาชมได้นะครับ
ง ลูกนี้เสียจังหวะ
สนามน่าเล่นมากครับ สกอร์ห้าต่อสี่ครับ
อ้าวยาวปืนใหญ่ว่ายังไง ได้ได้วิธี
ลูกนี้ออกครับ
พี่บอยไกลสุด สวยยิ่งกว่านางงามโอ้โห ชมลูกนี้โอ้โหเข้าจุดแต่ตัวทำโอ้โหตัวทำเลิกที่เลือกที่จะแตะหยอดนะครับลูกนี้เปลี่ยนใจกลางอากาศ
ห้าต่อห้าครับ
ว่ายังไงพี่โกงพี่โกงทีมเป็นยังไง
โอ้โห หนักหน่วงครับลูกนี้
โสมนัสได้เสิร์ฟ
โอ้ โอ้โหนิดเดียวนะครับ
เสิร์ฟออกมา ยาวปืนใหญ่เปิดดีชงพอไหวโอ้โหยกเดียวว่ายังไงได้ไหม เอาแล้วพี่เกมเกี่ยวให้เห็นโอ้โห เอาราชวิถีขอเวลา
หกต่อหกนะครับ
ถีขอเวลานอกโอ้โหโดนเกี่ยวลูกเดียวขึ้นมาโอ้โห
โอ้โหไปเข็มตักหลังเท้าสวยงามครับ
มากเลยลูกนี้
เจ้าเจมโอ้โหฝังไปเลยครับตรงนี้
นะครับอ้าว
สกอร์เจ็ดต่อหกนะครับ
วัดโสมนัสเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ
ถือว่าหยอดดีครับลูกนี้แต่ไม่ผ่านนะครับ โอ้โหพี่ออสจะเกี่ยวให้ได้นะครับลูกนี้
โสมนัสเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ
โหดมากครับพี่อ๊อดมิวสิกนี่
เรียบร้อยดีโอ้โห ลูกนี้
เจ็ดต่อเจ็ดนะครับ
เรียบร้อย สะอาดหมดจด
เออลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ เอาครับตอนนี้ เปลี่ยนแดนนะครับแปดต่อเจ็ดนะครับ set point ครั้งที่สามไอ้เซตสามนะครับไม่ใช่ set point นะฮะ โอ้โหเตะดีครับลูกนี้
อ้าวตอนนี้กำลังเข้มข้นมากนะครับฝ่ายก็ต้องเจอกับผู้ชนะระหว่างคู่นี้นะครับเพื่อชิง
แปดต่อแปดครับ
นะครับ ยังไงก็
ลูกนี้ออกครับ
ผ่านนะครับแต้มยังไม่ผ่าน
สกอร์ตอนนี้เก้าต่อแปดนะครับ เสิร์ฟโดยพี่เข้มครับ ไหลมาโอ้โห
สูสีแต้มเจ็ดต่อเจ็ด
เจ้าฟิล์มว่าไงโอ้โหสวยงามครับลูกนี้โอ้โห
มีปั่นนิดนิด
ถ้าเป็นพี่ออสนะบอกเลยลูกเนี้ย
โอ้ยโดนหลอก
ติดเกี่ยวเนี่ย
หน้าไม้ลูกนี้
<laughs>
อ้าวเปลี่ยนฝั่ง
อ่าสกอร์ยังสูสีเหมือนเดิมนะครับ
แต้มแปดต่อเจ็ดต้องเปลี่ยนฝั่งเซตที่สาม
เก้าต่อเก้านะครับ เอาครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับน้องฟิล์มครับ
อ้าวตอนนี้เปลี่ยนฝั่ง ยังไม่มีผลเท่าไหร่นะครับตอนนี้เพราะว่าสปอตไลท์ของเรายังไม่เปิดถ้าสปอตไลท์เราเปิดตอนไหนตอนนั้น
สกอร์ตอนนี้ สิบต่อเก้านะ หยอดลูกนี้โอ้โหจะฟิล์มเห็นครับ
น่าจะมีปัญหากับบางฝ่ายบางทีมนะครับ
ไหลสวยๆโอ้โหเต็มข้อเจ้าบอลเลยนะฮะลูกนี้
ลูกนี้เสิร์ฟสวยเอาว่ายังไง
สกอร์สิบต่อสิบนะครับ
อุ้ย
เกมเปิดลูกนี้
เอาแก้ไขดีลูกนี้
โอ้โหติด
เฉพาะ
ไม่อยู่นะครับ
ได้แต้มเพิ่มมาอีกหนึ่ง โอ้ยต่อเอาได้มา
สิบเอ็ดต่อสิบครับ ฟิล์มจับหนึ่งไหลให้เจ้าบอลอย่างนี้โอ้โหพี่เข้มจะเกี่ยวให้ได้นะครับตรงนี้
เอาเลือกเสิร์ฟยังไง เสิร์ฟสวยงาม
แต่ไม่อยู่นะครับ
ยังไง
เนื่องจากความรุนแรงของลูกนะครับ
เกี่ยวแล้วนะ
เลยทำให้การรับลูกอาจจะ เซเล็กน้อยนะฮะ
สองลูกสองคะแนน
สิบเอ็ดเท่านะครับกอดเปิดสวยงามครับพี่เข้ม หวานหวานลูกนี้โอ้โหติดเกี่ยวแต่ไม่อยู่นะครับเจ้าฟิล์มเสียดายนะฮะลูกนี้
จะล็อกยังไง พี่บอยเปิดสวยชงพอไว้อ้าว
สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ
สวยงาม
เอาแล้วตะกร้อเข้านะครับเอาใหม่นะฮะ
ลูกนี้ก็เต็มข้อ พี่กาย
ตะกร้อเข้าสนามนะครับ
มอง
จะหยุดเล่นทันทีนะครับ
โอ้ยเลือกเอา
เนื่องจากกลัวนักกีฬาบาดเจ็บนะฮะ
โอ้โห เอา สูสีสูสี
เอาครับ ฟิล์ม เอาแล้วครับตะกร้อเข้าอีกแล้วครับ
ยังเข้มข้นสูสีอยู่สำหรับสองทีมนี้แย่ง
เจ้าฟิล์มถึงกับหงายท้องนะครับตรงนี้
เข้ารอบต่อไป
จะได้ยกเลยไม่ได้ยกสักทีนะฮะ
ไป
สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ
ตัดสินใจ
มาครับครั้งที่สามครับ
เสิร์ฟออกมา
จะมีตะกร้อเข้าอีกหรือเปล่าครับ
เอาพอไหว
ไม่เข้านะครับเตะหายครับตรงนี้โอ้โห
ชัวเปิดสวยว่ายัง
สิบสองต่อสิบสองนะฮะ
โอ้โหเอา
เข้มสวยงามครับลูกนี้โอ้โหเต็มข้อนะฮะ
มาแล้วลูกนี้โอ้โห เทพ
ถ้ายกสวยอย่างนี้ว่างๆยกให้ผมหน่อยนะ
อยู่จังหวะหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง
อ้าว
สิบสามต่อสิบสองครับ
พี่บอยเปลี่ยนเหลี่ยมมาเสิร์ฟ
ลูกนี้ย้อนนิดหน่อยครับโอ้โหแต่ก็ยังเตะได้นะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเลือกเสิร์ฟเอา
สกอร์สิบสามต่อสิบสามนะฮะ
ว่ายังไงเรียบร้อย
โอ้โหเจ้าบอลเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้
เอาแล้ว
เสิร์ฟดีเนาะ โอกาสพลิกเน็ตนี่สูงเลย เอาครับสกอร์ตอนนี้
แข่งขัน
สิบสี่ต่อสิบสามนะฮะลูกเดียวเกมครับ พี่เข้มจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับลูกนี้เสิร์ฟไปไล่หน้าซ้ายนะครับเจ้าฟิล์มไหลเข้ามาอย่างนี้โอ้โห สวยงามครับ เอาครับสิบสี่ต่อสิบสี่นะครับ ไหลไปไหนครับ โอ้โหยังเตะลงครับไม่มีใครวิ่งมานะครับโอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ น่าเสียดายนะครับลูกนี้โอ้โห พี่คิมไหลไกลไปหน่อยครับแต่น้องก็ถือว่าเตะดีนะฮะ ลงใน เข้าสนามนะครับแต่บังเอิญว่า
เอาละครับสำหรับ
โดนเกี่ยวกระเชาะออกมานะครับ
รุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นประชาชนทั่วไปทีมช้างป่านะครับทีมช้างป่า
แต่น่าเสียดายครับไม่มีใครวิ่งไปรับลูกนะครับ
รุ่นประชาชนทั่วไปนะครับลงวอร์มที่สนามได้เลยนะครับ
เอาแล้วครับ ฝั่งนู้นได้เสิร์ฟนะครับ
ก็ยังไงก็
สิบหกต่อสิบห้านะครับ
ขอขอบพระคุณท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่
โอ้โหลูกนี้เตะหนักมากครับ
ร่วม
สกอร์สิบห้าต่อสิบห้านะครับ เอาครับ เจ้าเจมส์ยกย้อนนิดหน่อยครับยังติดเกี่ยวโอ้โห น่าเสียดายครับพี่เข้มบอก เกือบอยู่แล้วนะ สิบหกต่อสิบห้าครับลูกเดียวเกมครับ ยอดชงเองครับลูกนี้เข้าหัวนิดหน่อยครับ ยังเตะดีแต่ติดเกี่ยวครับเอาครับยังอยู่นะครับ เอาครับดาบสองว่าไงโอ้โหติดเกี่ยวแต่ไม่อยู่นะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เรามาลุ้นลูกเกมกันนะครับลูกเดียวเกมนะฮะ ว่าใครจะปิดเกมได้ครับ แต่ทีมอ๊อดมิวสิกตอนนี้ครับเป็นฝ่ายส่งนะฮะ ถ้าฝั่งนู้นไม่เตะเสียนะครับ ก็จะชนะไปเลยนะครับ อย่างนี้ว่าไงโอ้โหเกมนะครับ สุดยอดจริงเสียดายนะครับ ชนะกันแต้มเดียวนะครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ